ไงลูกทำไมหน้าตาไม่ใสเลยวันนี้
พระอาจารย์ครับเพื่อนๆชอบพูดว่าผมพูดไม่ดีและการพูดดีพูดยังไงหรอครับ
พูดเพราะๆใช่ไหมลูก
ครับ
พระอาจารย์มี คำตอบ จะฟังเป็นคำตอบสำเร็จรูปหรือจะฟังเป็นนิทานนะลูก
นิทานดีกว่าครับ
การพูดมีสองอย่างนะลูกหนึ่งพูดได้ หมายความว่าใครมีปากมีลิ้นก็พูดได้หมดเลยสองพูดเป็น การพูดเป็นหมายความว่าพูดแต่คำที่ไพเราะอ่อนหวาน การพูดให้ไพเราะอ่อนหวานนี่มีหลักอยู่ง่ายๆนะลูกนะหนึ่งพูดความจริงเห็นไหม สองพูดถูกกาลเทศะ สามพูดด้วยจิตเมตตาและสี่ไม่พูดหยาบคาย
ครับ
พระอาจารย์มีนิทานเรื่องหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของคนที่ พูดไม่ถูกกาลเทศะให้ฟังเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่ามีเต่าอยู่ตัวหนึ่งเต่าตัวนี้เป็นเต่าที่อยู่ในทะเลเต่าเป็นเพื่อนกับนกกระยางสองตัว เต่าเนี่ยจะอยู่แต่ในทะเลไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลยเพราะมันอยู่แต่ในทะเล อยู่ต่อมาวันหนึ่งเพื่อนนกกระยางของมันก็มาคุยให้เต่าฟังว่าเนี่ยฉันเนี่ยบินไปทั่วโลกเลยเมืองจีนฉันก็บินไปมาแล้วอเมริกาฉันก็บินไปมาแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ย เต่ามันก็บอกมันจะจริงหรือเต่าก็ไม่เชื่อนกกระยางก็บอกว่าถ้างั้นฉันจะพาเธอออกไปท่องโลกเธอจะไปไหมเต่าก็บอกว่าเอ้าแล้วฉันจะไปไงฉันไม่มีปีกเหมือนพวกเธอเนี่ย นกกระยางสองตัวฉลาดมากก็ไปคาบไม้มาหนึ่งอันแล้วก็บอกเต่าว่าเจ้าเต่าถ้าเจ้าอยากไปท่องโลกกับพวกเรานะเราสองตัวจะคาบไม้คนละข้าง แล้วให้เจ้าเอาปากคาบไม้อยู่ตรงกลางเราจะพาเจ้าเหาะพอเต่าคาบไม้ตรงกลางนกกระยางคาบสองข้าง ก็พาเพื่อนเต่าบินเหาะขึ้นฟ้าไปพอเหาะขึ้นไปสักพัก เด็กๆที่เห็นเต่าเหาะคู่ไปกับนกกระยางข้างบนตกใจชีโวชีเวกันดูดูสิโอ้โหเต่าเหาะเต่าเหาะเต่ามันก็โกรธไงหาว่าเด็กๆเห็นตัวเองเป็นตัวประหลาด ก็เลยหลุดปากออกมาว่าเจ้าเด็กเปรตพอมันอ้าปากปุ๊บตกจากฟ้าลงมาถึงปะทะเข้ากับพื้นดินข้างล่างเพราะอะไร เพราะว่าพูดไม่ถูกกาลเทศะพูดในเวลาที่ไม่ควรพูดเห็นไหมลูก ในที่สุดเต่าตัวนั้นเป็นยังไงก็ตายนี่แหละ ผู้รู้ท่านจึงบอกว่าการพูดสำคัญมากสุนทรภู่เคยเขียนกวีเอาไว้นะลูกเขาบอกว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตแม้นผู้ชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาเห็นไหมอย่างลูกทีนี้ ลูกรู้ไหมว่าจะพูดยังไง
รู้แล้วครับ
นะพูดให้เพราะๆพูดแต่ความจริง พูดด้วยเมตตาจิตก็คือไม่ได้มุ่งที่จะทำร้ายใครเลยและประการสำคัญนะลูกอย่าพูดคำหยาบ
ครับ
ทีนี้พูดเป็นแล้วยัง
เป็นครับ
จำไว้นะลูกนะ
และอาทิตย์หน้าเรามาฟังนิทานธรรมจากท่านวอกันใหม่นะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ
ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัตว์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตแม้นผู้ชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา